One News ตรงไปตรงมา
มาดูกิจกรรมที่ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ประชาชนต้องลงทะเบียนนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Bike for Dad นะคะ ในวันที่สองแล้วนะคะ เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครตอนนี้คุณแดนนี่
ครับ
ผู้สมัครครบหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
อืม
แต่ว่าต่างจังหวัดนี่ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ แล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วย มีผู้ที่ทยอยลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ใช่ครับ ก็ครบแสนคนกันแล้วนะครับ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งให้แก้ไขระบบเซิร์ฟเวอร์เว็บไซต์ลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาระบบล่มเหมือนกับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์แดด สองพันสิบห้า ดอท คอม นะคะ ได้เผยแพร่ข้อมูลจำนวนผู้ลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ มีผู้สมัครลงทะเบียนในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนซึ่งครบจำนวนที่ทางราชการวางแผนจัดขบวนจักรยานครบทุกพื้นที่แล้ว และหากในอนาคตนะคะมีการจัดขบวนเพิ่มอีกก็จะแจ้งให้ทราบผ่านทางเว็บไซต์ และสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ พร้อมเชิญชวนประชาชนในกรุงเทพค่ะร่วมรับเสด็จ และชมขบวนจักรยานได้ตลอดแนวเส้นทางกิจกรรม รวมทั้งร่วมชมกิจกรรมต่างๆในวันงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะคุณผู้ชมคะเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีก็มีผู้สมัครจำนวน แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ คน ในต่างประเทศมีจำนวน เก้าพันหกร้อยยี่สิบสาม คน รวมผู้ที่ลงทะเบียนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน ส่วนกรณีที่มีประชาชนมาลงทะเบียนทางเว็บไซต์จำนวนมากจนทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตล่มในบางพื้นที่เมื่อวานนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมสั่งให้เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวแล้ว ซึ่งจะทำให้การลงทะเบียนในวันนี้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ แม้ว่าในพื้นที่นะคะของกรุงเทพมหานครนี่จะเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าในต่างจังหวัดค่ะยังคงลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง ไปดูกันที่จังหวัดพังงานะคะ มีประชาชนจำนวนมากค่ะมาลงทะเบียนร่วมกิจกรรมที่ศาลากลางจังหวัดบางคนนี่ผิดหวังจากการลงทะเบียนเมื่อวานนี้เพราะว่าไม่ได้เอาบัตรประชาชนไปด้วย บางคนก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้เพราะว่าอินเทอร์เน็ตล่มนะคะ ทั้งหมดค่ะจึงพากันเดินทางมาวันนี้นะคะ มาลงทะเบียนแทนแล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีบางรายเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาลงทะเบียนร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะสำหรับการลงทะเบียนที่จังหวัดพังงาวันนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ มีประชาชนน้อยกว่าเมื่อวานนี้ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีผู้ที่มาลงทะเบียนแล้วประมาณ หกร้อย คนคาดว่าทั้งวันจะมีประชาชนมาลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า สามพัน คนค่ะ ขณะที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวานนี้นะคะถือว่าครองสถิติผู้ที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อมากที่สุดในประเทศไทยในระดับส่วนของภูมิภาคนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเก้า คนด้วยกัน วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจัดเตรียมคอมพิวเตอร์ไว้ทั้งหมด แปด เครื่องรองรับประชาชนที่ทยอยเดินทางมาร่วมลงทะเบียนกิจกรรมที่ศาลากลางจังหวัดเป็นวันที่สองอย่างต่อเนื่องมีการจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกประชาชนที่จะมาลงทะเบียนด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะตอนนี้ตลาดขายเสื้อผ้าก็เริ่มคึกคักขึ้นนะคะมีพ่อค้าแม่ค้าเริ่มนำเสื้อยืดที่สกรีนข้อความคำว่าปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad มาวางจำหน่ายในราคาตั้งแต่ตัว สองร้อยสามสิบ บาท ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะสนใจมาเลือกซื้อเสื้อเก็บไว้เพื่อที่จะสำหรับใส่ในการร่วมกิจกรรมวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็บอกว่าบางร้านนี่ขายดีแล้วก็ขายหมดเลยนะคะมียอดสั่งจองล่วงหน้าด้วยเพราะว่าเสื้อผ้าที่นำมาขายในล็อตแรกนั้นถูกลูกค้าซื้อไปหมดแล้วค่ะ
One News ตรงไปตรงมา